เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกล่าวสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นในส่วนของแผนนี้นี่ผมก็เป็นแผนที่เรียกว่า 4-3-3 นะทุกคนแผนนี้ก็จะเน้นเก็บบอลแดนกลางนะครับ สู้กับคู่แข่งนะครับได้ทุกแผนเลยนะครับ เจอคู่แข่งที่เรียกได้ว่าเป็นแผน meta นะครับผมก็จะเป็น 4-2-2-2 นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าแผนนี้สามารถที่จะเก็บบอลแดนกลางได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกที่จะ เอาไปใช้ได้นะครับถ้าชิแนลเนี่ยเล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันเข้าตานะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับจังหวะนี้ได้ลองหักปั่นดูเลยครับ แผนนี้ก็จะ เน้นที่จะมี หน้าที่3ตัวนะครับแต่เป็นตำแหน่ง SS นะครับผมซ้ายขวานะครับเนย์มาร์กับแกเรตเบลนะทุกคน ก็สามารถที่จะปรับเข้ามาเล่นได้นะครับจาก 4-3-3 ที่แบบเอาปีกออกไปยืนริมเส้นไกลๆกันเนี่ยผมแผนนี้ก็จะสามารถที่จะเอามาเชื่อมในส่วนของแดนหน้าให้มันใกล้กันมากขึ้นนะครับเชื่อมกันได้ไวแล้วก็สามารถตัดยิงได้ทั้ง2ฝั่งนะครับรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้านะผมที่จะสามารถที่จะเก็บบอลให้ ปีกทั้งสองข้างได้นะครับแต่ว่าแผนนี้ก็จะเน้นมาเป็น SS ที่แบบให้2ตัวนี้เข้าโจมตีได้นั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งแผนที่สามารถที่จะโจมตีคู่แข่งได้แบบทันท่วงทีนะครับไม่จำเป็นต้องไปเล่นอยู่เยื้องปีกสุดนะครับ ก็เดี๋ยวชื่อน่าจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับแผนนี้ มาครับ แผนคู่แข่งก็ได้ว่าเก็บบอลแดนกลางไม่ค่อยได้เลยครับ เราก็จะเน้นเก็บบอลแดนกลางแล้วก็ส่งต่อขึ้นหน้าเลยครับ สามารถชิ่งกันได้นะครับกับกลางรับนะทุกคนไม่มีพื้นที่ไปก็เข้ากลางก่อนครับแผนนี้ก็จะมีตัวที่แบบมาคอยรับบอลค่อนข้างเยอะครับเราสามารถที่จะ ตัดยิงได้จากทุกที่ทุกทางในผมแผนนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นแกเรตเบลก็สามารถที่จะปั่นซ้ายได้เนย์มาร์ก็ปั่นขวาได้นะครับส่วนรูเบนิเก้ก็ยิงตรงกลางได้นะครับแต่ว่าดูจังหวะนี้ก่อนครับแทงหลุดมาโอ้โหคมกริบครับจังหวะนี้ดาบิดวิยาครับได้เข้าไปจบครับจังหวะนี้ก็ต้องยอมรับครับจังหวะนี้หลุดจริงๆครับ ไม่เป็นไรครับเสียไป1ประตูครับตอนนี้เรานำอยู่2ครับแล้วแกเรตเบลลองปั่นจังหวะนี้ไม่มีอะไรเก็บบอลแดนกลางครับถือว่าบอลแดนกลางถือว่าเก็บได้เยอะอยู่นะทุกคนแผนนี้แล้วก็หาตัดช่องแทงครับจังหวะนี้โอ้โหได้ยิงแต่ว่ายังไม่หนีมือพอครับจังหวะนี้ โอ้โหแกเรตเบลน่าเสียดายครับจังหวะนี้น่าจะเป็นลูกที่3ได้แล้วครับ มาครับเข้ามาเป็นก้าครับจังหวะนี้ เหมือนเดิมครับชิงกัน 1-2 ครับกับแดนกลางนะทุกคนอ้าวโหเรียกว่ากลางเก็บเรียบเลยครับแผนนี้ แล้วคู่แข่งได้โต้สวนมาลูเบนิเก้ ลูกนี้ ยังดักได้แล้วก็ได้ฟาวล์ด้วยครับเกือบไปเหมือนกันครับจังหวะนี้ โอเคตอนนี้ก็สกอร์นำอยู่ที่1ประตูต่อ2 2ประตูต่อ1นะครับแต่โอกาสของคู่แข่งน้อยมากๆนะครับเพราะว่าแดนกลางของเขาเก็บบอล ได้ค่อนข้างน้อยครับเจอแผนนี้เข้าไปเนี่ย บางทีเนี่ยแผนก็มีส่วนช่วยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเก็บบอลได้เยอะนะครับเพราะว่ากลางมันสามารถที่จะ support กันได้นะครับในแต่ละจังหวะในแต่ละตำแหน่งนะครับอย่างจังหวะนี้ก็ใช้ลุมตัดปั่นเลยนะครับผม แผนนี้ก็จะดีในเรื่องของแดนหน้าที่แบบอยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่ได้แบบเยื้องออกไปจนสุดเนาะนะครับผม เพื่อนๆลองปรับแบบนี้ดูนะครับผมใครที่แบบเล่น 4-3-3 อยู่นะครับผม ลองปรับนะครับในส่วนของปีกที่สามารถเล่น SS ได้ก็เอามายืนใกล้ๆกันกับกองหน้านะครับจะเป็นหน้า 3 ตัวที่แบบคอยโจมตีคู่แข่งจากฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นั่นเองนะครับผม สามารถที่จะตัดปั่นได้นะครับผม เดี๋ยวจังหวะนี้ยัดมาให้แกเรตเบลครับแกเรตเบลโอ้โหจังหวะนี้โดนบังเลยครับ แต่ว่ากลางก็ค่อนข้างเก็บบอลดีครับ เนี่ยคู่แข่งเนี่ยมาตายแดนกลางตลอดเลยนะครับสำหรับแผนนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งแผนนะครับที่แนะนำเอาลองไปเล่นดูครับทุกคนสำหรับแผนนี้ครับเก็บบอลแดนกลางอยู่ครบเลยครับ เก็บเรียบเลยนะครับนี่เห็นไหมไม่ค่อยผ่านครับยากมากๆที่คู่แข่งจะไปถึงแดนหลังของเราครับ แล้วเราก็สามารถที่จะโจมตีคู่แข่งจากแดนกลางขึ้นไปแดนหน้าแบบสบายๆครับแผนนี้ นี่เห็นไหมมันมีตัวคอยรับส่งบอลหรือว่าเติมเกมอยู่ตลอดเวลาครับสำหรับแผนนี้ ดูแดนกลางของเราครับนี่เห็นไหมสามารถที่จะพักบอลได้ตลอดนะครับผมถ้าเรา ออกบอลไปไม่ได้หรือว่าไม่มีทางไปเนาะนะครับแต่ละแผนเนี่ย มันจะมีส่วนดีส่วนเสียเนี่ยผมนี่เห็นไหม นะครับ1 2ปุ๊บนี่เห็นไหมมีตัวที่ว่างเลยนะครับสามารถที่จะจ่ายไปได้ครับในแต่ละ ในแต่ละจังหวะในแต่ละตำแหน่งครับก็จะช่วยในเรื่องของ การที่เราจะเก็บบอลได้เยอะมากขึ้นมีโอกาสเข้าทำได้เยอะมากขึ้นนะครับถ้าเราเลือกแผนที่ดีเข้ากับตัวเองนะครับเข้ากับสไตล์การเล่นอะไรต่างๆนะครับลองปรับใช้ดูนะครับบางทีเราเล่นแผนเดิมๆอยู่แล้วรู้สึกว่าแผนมันไม่แน่นนะครับเก็บบอลไม่ได้นะครับลองปรับเปลี่ยนใช้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยคู่แข่งเนี่ยมีโอกาสแค่1ครั้งนะครับ 39% นะครับนอกนั้นก็เก็บบอล ครบเลยนะครับเก็บอยู่เรียบเลยนะครับเก็บเรียบนะครับ <laughs> ไม่ใช่เก็บอยู่เรียบสินะครับเก็บเรียบเลยนะครับสำหรับบอลแดนกลางคู่แข่งเนี่ยไม่สามารถตอบโต้เราได้เลยนะครับอันดับ 19,000 นะทุกคนอันนี้เนาะนะครับผมก็ ยังเอาไม่รอดนะครับเอาตัวไม่รอดเลยนะครับผม เจอการเล่นแบบนี้เข้าไปแล้วก็แผนนี้ก็ช่วย support กันอย่างดีนะครับผมลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับลองไปปรับดูใครที่เล่นประมาณนี้อยู่นะครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม